สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนัสนีน แข็งแรงชั้นม หกทับสาม วันนี้หนูจะมาแก้โจทย์โอเน็ตวิชาคณิต ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ปี หกสาม จากโจทย์นะคะก็จะมี เอ หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ สอง แล้วก็ d นะคะ เท่ากับลบสองค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะต้องมาหา n กันก่อนค่ะ โดยใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ค่ะ ก็จะได้ สอง เท่ากับ ห้าสิบ บวก n ลบหนึ่งคูณด้วยลบสองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ลบ สอง n บวกสองค่ะ ตัดสองนะคะ สอง n มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ถ้า n เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ เราได้ค่า n มาแล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า ต่อไปเราจะมาหาระยะทางทั้งหมดโดยใช้สูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ค่ะ แทนค่าในสูตรก็จะได้ s ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนสองคูณด้วย เอ หนึ่ง ก็คือ ห้าสิบ บวกกับ เอ เอ็น ก็คือ สอง นะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนสอง คูณกับ ห้าสิบสอง ค่ะ ตัด สอง กับ ห้าสิบสอง นะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบหก ต่อไปก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงตอบข้ององูค่ะ หกร้อยห้าสิบ นิ้วค่ะ ขอบคุณค่ะ